โรงเรียนบ้านคลองแก้มช้ำ วันนี้เราจะพาไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
นี่คือห้องน้ำหญิงค่ะ
นี่คือห้องน้ำชายครับ
สุขาดีเพราะมีห้าสอ สะอาด
สะดวก สบาย
สุขลักษณะ
สวยงาม ว้าว น่าใช้จังเลย